เหี้ย
ไม่ก็เมื่อกี้จะกดกินแล้วมันไปกดปลูกเฉยอะ
มันทอดกรอบด้วย
โอ้ยเร็วขุดทอดออกขุดทอดออกเฮ้ยขุดใบไม้ตรงนี้ออกนี่มันไม่โตอ่ะ
ไอพอเขาถามว่าจะ unfollow กันไหมอ่ะ
ฮะ
กูทำไงแม่ unfollow ไหมเก็บไว้นั่นแหละ
แต่เก็บไว้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีเสียหาย
แล้วผมจะไป
เฮ้ยระวัง return นะเว้ยเฮ้ย
ถ้าไม่รีอะนะ
ไม่ดีไม่รีครับยังไม่เป็นไรกันเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เอาก็ได้ไม่ได้ว่าเลย
<laughs>
ก็เขาฟอร์มมึง ก็ปล่อยทิ้งไปละ โอ้ยเหี้ยตัดไม่ถึงเว้ย
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
เหี้ยใครมีอาหารวะ
โอ้ยไก่มานี่มานี่มานี่ มามามาเล่นน้ำมา
แถวบ้านดิสิไปตอกไก่ละ
เมกา
เฮ้ยดูเข้ามาหน่อยสิ
พัด
ไอ้เหี้ยมีท้ายตอกไก่
พาไปดูของดี
กูขี้เกียจไม่ทำจะล่อไก่อะไรไอ้เหี้ย
ฮะ
<laughs>
แค่เดินไปที่โขดหิน
เราจะล่อไก่เอาจริงว่าไก่ท้อง
ดินตกได้ละ
เฮ้ยแกมระวังไก่ท้องเลย
เรือทำผ่าน
<laughs> ไก่ท้องอะไรนะ
<laughs> ระวังไก่ท้องเลย
ไก่ท้องเหรอ มามา ไปไป
เทนี่ทอง
ไอ้ ถอดกางเกง
ตัวไหนจะล่อไก่ไม่รู้ไอ้เหี้ย
จะ
ฮะ
เข้าไป
ให้
โอ้ยมันมาอีกแล้วจ้า
มันมาอีกแล้วแบทแมนแบทแมนมาโอ้
ขา
จะตายแล้วในเหี้ยไม่มีข้าวกินว่ะ
ไปดึงไม่รู้เรื่องว่ะไอ้ตัวไหนมันก็แบดแบดไม่อยู่เลยเนี่ย
<laughs> โอ้ยแล้วผมหิวจัดอ่ะ
อัศวิน กาเลย
ไอ้งูโตเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันมาถึงนี่เลยโคตรเกินอ่ะ
อัศวินรัตติกานี่
อัศวินรัตติกา
โคตรแบทแมนอะไรเงี้ย
เธอเรียกผมว่าอัศวินเอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วผมหิวอ่ะ ไอ้น่องไก่ผมเหลือสามหลอดโอ้
ฆ่าตัวตายปะ
ไอ้เหี้ยนี่ เออฆ่าตัวตายแล้วเก็บของมาแล้วฆ่าตัวตายซะ
ฮะ
ไม้เรายากจนมากเลยวะไอ้เหี้ย
เอาลี ไงเหี้ย
ได้ครับ
ช่วงนี้รวยไหมแต่จนอาหารไง
ไอพอเกมพอไอพอเกมพอ
ว้าว เหี้ยอะไรสัตว์
เดี๋ยวกูเข้าดิสเพื่อนเจอกัน ตัวแล้วเข้าตัวจ้ะ
ปฏิบัติการ
ไปเลยลงเรียนอยู่ลงเรียนอยู่
ใครก็เชื่อใครก็ได้
ไอ้กล่องข้างนี้ไปใส่อันนี้นะ กล่องข้างอะไรวะ
เออ
กระโดดกระโดดลงโลกไอ้เหี้ยแม่งโคตรดีดีโคตรโหดอะ
เอ้ยจ้ามึงโดนตีเนี่ยเออมันจะเช้าแล้ว
ใส่ข้าวนะตอนกล่องนี้ใส่ข้าวนะ
เย็ดแม่
แตก โอ้ยไก่มีกี่ตัววะเนี่ย
เราจะหาข้าวไงวะเราไม่มีสัตว์เลยไอ้เหี้ยมีแต่ไก่ไก่ก็
มีแต่ไก่
โคตรเออ
ลงไปในน้ำแล้วน่ะ
จ้าจ้าจ้า
ว่า
ลงประตูปะเดี๋ยวลงประตูปะ
ลง
กินเชอร์รี่ไม่ได้
อย่างลงกระจกว่ะแม่ง
โอ้ยรักมันจังเลย ตึงเกรมอยู่นี่
เอ้ยจะเช้าแล้วเว้ย yes yes
โอ้ย เออ ทอลี ใครทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เครื่องดนตรีนี่มันคราฟได้ปะ
ครับได้
โอเคเลย
มึงจะครับทำ
เอาดีป่ะ
เนี่ยมันมีแผ่นซีดีมาแต่ไม่รู้จะทำอะไร
ไอ้บอล
ไม่ไอแกมออก
ปล่อยทิ้งไว้นั่นแหละ
แกมออกแกมออก
แกมา
เออ
ไอ้บอล ไอ้บอลไม่ออกมา
รู้แล้วกูจะหาไงดีให้ตกปลาอะไรอ่ะมันตกปลากูมาพอเราตัดมาเราทิ้งไม้ไว้อย่างงี้แหละเราตัดละ
เฮ้ยเอา
มันควรไม่ต่างตั้งแต่มึงสั่งให้กูตัดหลายๆรอบแล้วจ้ะ ไม้มึงเต็มบ้านแล้วเนี่ย
อ่า
มึงมีทุนจนมึงจะทำที่อะไรก็ได้เนี่ยมึงดูไม้ดิ ไม้แปรรูปกี่กองวะน่ะ
โอ้เชอรี่มันกินไม่ได้ อืม
มัน player 5นะครับ
สตอรี่สามรอบ
โอ้ยเสียงซอมบี้
ครับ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 
สตอรี่สามรอบ
นี่ครับเป็น
กูครับเบ็ดครับได้แล้ว
จ่าลงใช่ไหมจ่าจบยัง
เอ้ยจ่าตกไก่มาจ่าตกไก่ออกจากไอ้เหี้ยนี่ปะ
ไหวก็แหละเดี๋ยวค่อยไปตกปะปะปะลงประตูไหนประตูรูหน้าปะ
ตัวสีแดงอ่ะ
แจงประตูอ๋อจะให้ทำอะไร
อ่ะจะเอาอยู่ไหมล่ะก็มีอีกร้านอ่ะจะให้เก็บไว้เหรอ
ได้เลย ได้แล้วได้แล้ว
ก็ลงอีกรอบไงกูจะเอาไอ้นั่นอ่ะไอ้ที่รีโลอ่ะ
ไม่ลงประตูอื่น ดีโลอ่ะประตูอื่นก็ได้
เอาจ่าก็ช่วยหน่อย
อ๋อ ได้ตัวแล้วจะเอาอีกเหรอ
ไอ้แกมมันเอาไหมอะไอ้แกมมันเอาไหมอ่ะ
มันอยู่ดีไหมล่ะ เรา
อุ้ย
มันอยู่ดิเหรอ
ตามตัวเลย
ป่า
อ๋อเออช่างเถอะ
เปิดประตูดิ
เหี้ยเหรอ
เฮ้ย
ยก
นี่นะ
โคตรดีอ่ะกล่องเมื่อกี้โคตรดีอ่ะ
เฟซยกเฟซ
พอดีอ่ะ
เปลี่ยนเฟสแล้วเหรอ
ฮะ
พอดีอ่ะใช่เหรอดีเลยเหรอเพื่อน
เออ
ดูก่อน
ดีอ่ะ
อะไรนะ
จับเลยครับ
เปิดประตูดิมามามา
โอ้ยจับแล้วเกิดแล้ว
อ๋อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอ้เบดล็อก
เออ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
จะ
เฮ้ย
พอ
เปลี่ยน
ถามแกมไอ้แกมลงไหมแกมแกมลงไหม
ลงไม่พอลงไหม
ลงเลยไม่ลงไม่ลง
ประตูซีเข็ด
ไม่ลง
อะไรนะไอ้บอลมึงเรียกนะ
ลงไหมพอลงไหม
ได้หมด
เข้ามาดิตอนเนี้ย เข้ามาเลย
ออกก่อน ออกก็ Roblox อะ
ไม่มันก็แยกจอเหมือนจ่าแล้วมันก็เข้ามา
เออไม่กูออกจาก Roblox อีกแบบนึงไงกูเรียกแบบนึงอยู่
แบบเพี้ยเลย
อ้าว
เอองั้นเอาฝั่งนี้เป็นปลูกแตงโมนั่น
จ่า จ่าปั้นได้ยัง
ฮะ
ไอ้ตุไอ้ไอ้เนี่ย
มีสัตว์เหรอ
จ้ากูจะหิวตายแล้วจ้าหิวตายแล้ว
เออใช่
เอาแครอททองไปเมียหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปรีตัวได้จ้าเก็บไว้
กูขาดดาว
เฮ้ย
ดาว ดาวเนี่ย
รีเอาได้อะเดี๋ยวทิ้งของให้
ขาดเลย
พี่ได้ปลาปลากระเป้าเฉย
จะเด็กแน่สัตว์
เฮ้ย ocean นี่ ocean ocean
ขาดดาวฟ้ากับดาว แดง โอเชียน เออขาดดาวดาวลุงหนึ่งดวง
ขาขดาลงเนี่ย
เฮ้ยเอาดี โอชิ
มาเร็วพอ
ทะเล
ถ้าพอได้ตัวรับนะ มันฝากมันเล่นได้ยาวๆเลย
ตรงนี้ไปปลูกแตงโมมันฝั่งนี้ปลูกแตงโม
ไปไหนกันเราไป เฮ้ย มาละ
เขาบอกโอเคค่ะ <laughs> โอ้ยท้ออ่ะ ท้อ
<laughs> มึงท้อเฮียอะไรมึงคนอยากเลิกคุยอีก
ไม่ก็ทำเขาเสียใจไง
ท้อทำเฮียอะไรล่ะ
ก็ต้องเขาเสียใจไงรู้สึกผิดนะเว้ย
ขาดดาวลุงสองอันไอ้เออ
รู้สึกผิด รู้สึกผิดเนี่ยนะ
เออรู้สึกผิดนะเว้ย
แต่ คนที่อะไรรู้สึกผิด ฉันก็อยากบอกเลิกฉันอยากบอกเลิกคุย
เอา ก็รู้สึกผิดไงที่ต้อง บอกเลิกไง
โอ้ท้อว่ะ
เลิกคุยไง
มันก็ควรรู้สึกผิดไปใช่หรือวะ
ไม่ทากูเห็นสาวในมือสาวในโทรศัพท์เมทา
ฮะ ใช่เหรอ
เออเมทามันแค่ไว้อ่ะใครไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเลือกคูณสองไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อ๋อ
เมทาแค่ไว้อ่ะเมทาเป็นคนยังไงวะใครรูปสาวเนี่ย
เขามีแฟนแล้ว
เออเมทา
เอ้า
ไม่
รูปเขาทำอะไรอ่ะ
ให้เธอเรียกฉันว่าสวิ
<laughs>
รัตติการ
ว่าติกา
เราเคยชอบเขาเขาเคยชอบเราไงแต่ว่ามันมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวด้วยไงมันก็เลยทำให้
อ๋อ
นั่นก็คือ
เราต้องเลิก
อ๋อจ่าเก็บของแล้วจ่า
อัศวินไงเพื่อน
ไอพอตัวหลุดอะพอแก้แก้ดิแก้ดิ
ชิบหายแล้วเฮียยังไม่ตังวางตัวเลยเออได้ละ
มีไฟแช็กปะ
ทำไมจะเผาเหรอ
เผาของไง
จะดูดเหรอ
เฮ้ยใครจะเผาอะไรเอ้ย
ใช่หรือเปล่าเผาเผา
เอาเฮียอะไรตัดกูทิ้งไว้เวน
หยอก หยอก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 
โอ้ย
คิดว่าเมทาจะดูดบุหรี่เห็นขอไฟแช็ก
ฮะ ไม่ใช่ ว้าวว้าวว้าว
เชี่ยแม่งเลือกคูณสองเลือกโคตรเยอะเลยต้องที่อัพตัวว่ะ
ขอ AFK ใน
อืมใช่ต้องเรียกตัว
Minecraft แป๊บนึง
ไม่ครับ
น่าได้ติดไฟโอเครอดอยู่
จบ